ซื้อปูน มันก็ ผมว่า
เหมือนช่างพงจะพูดอะไรสักอย่างนะ
น่าน่าจะไม่
F C ทุกท่านนะ
น่าจะไม่ถึงไม่ถึงหมื่นนะครับ
อืม
ก็น่าจะช่วยได้ นะครับพี่น้อง
อืม มาพูด
ก็
พูดใหม่ที่ช่างพง
ผมว่ามันเป็น เป็นแนวคิดที่ดี
อืม
นะครับที่ แล้ว F C มีความคิดเห็นอย่างไรที่พวกเราจะออกไปทำแบบนี้นะครับ นะ หนึ่งไปไปช่วยผู้ยากไร้ก่อน ก่อนที่จะไปวัดวาอารามโรงเรียนนะครับ เราจะช่วย คนที่ยากจนจริงๆนะครับ เราต้องเข้าถึงผู้ใหญ่บ้าน นะฮะ เราจะไม่เกินหน้าเกินตา นะ เราจะไม่ ข้ามหน้าข้ามตา ผู้ใหญ่บ้าน หรือกรมการปกครอง นะครับ นะ เราก็จะได้คอนเทนต์ไปด้วยนะช่วยผู้ที่ยากจนจริงๆนะครับนะ F C มีความคิดเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์มา มาบอก นะ แสดงความคิดเห็นได้ นะฮะ เราจะทำควบคู่กันไปกับบ้านของผม สมมติทำบ้านของผม สองวัน เอาและวันที่สามเราก็ไปแล้วไปหาผู้ใหญ่บ้าน ไปสอบถามผู้ใหญ่บ้าน ให้ผู้ใหญ่บ้าน ที่ดูแลเนาะดูแลลูกบ้าน พูดว่า ครอบครัวไหนที่มันจนที่สุด นะฮะไม่เพียงพออะไร หรือห้องน้ำอะไรเขาก็มีแล้ว นะ เราไปต่อเติมครัว ก็ได้นะฮะ นะครับ ทำเล็กๆน้อยๆให้กับ คนที่ยากจนคนที่ด้อยค่ากว่าเรา นะครับ ผมว่ามัน มันเป็นความคิดที่ดี นะฮะ นะ อันนี้ก็ อยากจะให้พี่น้อง นะครับ แสดงความคิดเห็น นะครับ นะครับ อยากให้พี่น้อง แสดงความคิดเห็นว่าพวกเราคิดแบบนี้ นะอยากจะทำแบบนี้ F C มีความคิดเห็นอย่างไร นะครับก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะฮะ นะแล้วก็สมมุติ นะฮะ ทำบ้านผมเสร็จแล้วก็ไปช่วยผู้ยากไร้นะฮะ
อืม
เสร็จปุ๊บหนึ่งหลังที่บ้านสมมติบ้านกกตูมเนาะ เสร็จหนึ่งหลังปุ๊บ ต่อไป ก็ไปบ้านนายโพธิ
อืม
นะฮะบ้านนายโพธิให้เราจะไปทำบ้านบ้านให้นายโพธิ นะ ไปทาสีบ้านหรือไปอะไรต่างๆทำกิจกรรม ที่บ้านนายโพธิ ให้นายโพธิไปถามผู้ใหญ่บ้าน
อืม อืม
นะ เราก็จะออกไปช่วยแบบนี้นะฮะ
อืม
คนละสองพัน เนาะเดือนละ สองพัน ผมว่ามันมันพวกเรามีรายได้จาก YouTube อยู่แล้ว มันพอหาได้นะฮะ
ว่าง่ายๆเดี๋ยวเล่าให้
อืม
F C ฟังใหม่ก่อนเผื่อ F C ฟังไม่ทัน
อืม
คือเราเนี่ยมีแผนที่จะไปช่วยผู้ยากไร้
ถูกต้อง
เนื่องจากเราจะแบ่งรายได้จากการทำ YouTube นะเราจะแบ่งรายได้จากเงินเดือนที่เราได้จาก YouTube นี่แหละ
ถูกต้อง ถูกต้อง
เราบางคนก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่แล้วแต่เราจะไหวเนาะ
อืมแล้วแล้วแต่ว่าเราจะไหว
แต่เราคุยคุย แต่เราคุยคุยกันแล้วประมาณโดยประมาณเราจะตั้งต้นเงินสมมุติว่าเราเราเจอบ้านผู้ยากไร้หนึ่งหลัง
ตั้งต้น อืม
เราจะช่วยทำห้องน้ำเราออกเงินกันซื้ออิฐหินปูนทรายคนละสองพันบาท
ถูกต้อง
สี่คนก็แปดพัน
แปดพันแล้ว
นะแล้วเราก็จะแบ่งรายได้ตรงนี้แหละมาทำ
อืม
นะ
รายได้ของเรานี่แหละ
เพราะว่า เพราะว่าเราเราก็ได้คอนเทนต์ด้วยรายได้ของเราก็คือเกิดจากการถ่ายคลิปนี่แหละ
ใช่ ถูกต้อง
นะเราก็จะแบ่งส่วนหนึ่งไปตอบแทนสังคม
ถูกต้อง
เนาะ
อืม
นะประมาณนี้นะครับ
ก็ ครับผมนะก็จะทำควบคู่กันไป
อืม ทำไปเรื่อยๆเนาะเท่าที่เราไหวอะ่ะ
นะครับทำไปเรื่อยๆนะอ่า
เพราะว่าเราบางทีเราบางทีเราเหนื่อยๆเราก็อยากจะพักนะ
อืม ถ้าถ้าถ้าสมมติเราไปทำห้องน้ำนี่
อืม
ผมว่าไม่ไม่เหนือเหนือบากกว่าแรง เพราะว่าผมอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะงานก่อสร้าง
อืม
นะ F C นะ อยากจะช่วยคน
ถ้าสมมติช่างพงถ้าสมมติสมมติว่า
อืม อืม
บ้านที่เราจะไปช่วยเนี่ยเขาจนจริงๆเขาไม่มีแม้กระทั่งห้องน้ำไม่ไม่มีแม้กระทั่งบ้านอยู่เป็นเพลิง
อืม อืม อืม
แบบกระต๊อบ
ใช่
เราเราเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดเราช่วยเขาทำคล้ายๆแบบโมเดิร์นอะ
อืม
คล้ายๆกับคล้ายๆแบบ
สมมติเขามีมีบ้านอยู่แล้ว
เหมือน
ครัวเขายังไม่มี
อืม อ่าเราไปเติม
เราก็ไปต่อเติมต่อเติมได้
นิดหน่อยพอได้อยู่
เออนิดหน่อย เออ
อืมห้องน้ำไม่มีไงเนาะ
อืม ห้องน้ำไม่มีเราก็ไปทำให้แบบนี้
อืม
หรือแบบว่าห้องน้ำเขาทรุดโทรมหรืออะไรนี้ก็ไปซื้ออุปกรณ์ที่ไปช่วยเขา
อืม
แบบนี้มัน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 ดีนะ
เราเราก็อาจจะถ้าสมมุติว่าบ้านเป็นหลังเลยเนี่ยเราอาจจะถ้าเต็มที่ผมว่าเราไหวอยู่เหมือนเหมือนบ้านนอกดาวน์ที่เราเคยทำอ่ะนะบ้านนอกดาวน์แบบคล้ายๆแบบ
อืม
ห้าคูณเจ็ดอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เพราะว่าน่าจะไหวอยู่นะเนาะ
อืม
แต่อย่างนั้นเราก็ต้องเราก็ต้องถามว่า
มัน อืม
อ่ามีผู้สนับสนุนเราไหมถ้าเกิดเราตั้งต้นเท่านี้มีมีผู้ร่วมด้วยไหม
อืม
ถ้าเราทำเฉพาะเราเราก็ไม่ไหวเหมือนกันเลยเนาะ
อืม
ต้องดูอีกทีหนึ่งเนาะ
ต้องต้องดูต้องดูอีกทีนะฮะ
ค่อยค่อยค่อยดู
F C
อืมความคิดดีอยู่
เนาะ
แต่ห้องน้ำเนี่ยว่าไหว
นะครับ
ห้องน้ำถ้าทำห้องน้ำไหว
ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง F C
เนาะห้องน้ำเนี่ยผมว่าไหวนะ
เนาะ ก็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 น่าจะไหวนะครับ
ห้องน้ำห้องหนึ่งเนี่ยเราไหวแบบไม่ต้องไม่ต้อง
ไหว เราทำห้องน้ำห้องหนึ่งแบบว่าสองคูณสองแบบนี้นี่
อืมสองคูณสองเราก็ไม่ต้องใช้งบเยอะเราก่อขึ้นเลย
อืมสองคูณสอง ใช่ ใช่
ไม่ต้องใช้เสาไม่ต้องอะไร
ก็แบบไม่ต้องใช้ใช้เสา
เพราะว่าแปดพันเหลือนะห้องน้ำได้อยู่นะ
อืม ก็น่าจะได้นะฮะ
ห้องน้ำผมว่าเต็มที่ประมาณสี่พันก็ได้แล้ว
อืม แบบว่าเราเทพื้นนี่ก็สองศอก
อืม
อืม ก็ ปูนนี่
ประมาณสักห้าพันอะห้องน้ำ
อืม นะก็ก็น่าจะได้นะฮะ
ประมาณห้าพัน เนาะได้อยู่ ขอรอดูแผนงานของเราต่อไปเนาะ
อืม นะฮะ ก็ค่อยๆคิดนะฮะ เอฟ ซี เพราะว่าพวกเรามีมีแผน
อืม
แผนที่จะไป ทำแบบนี้อยู่แล้วนะครับเอฟ
ตอบแทนสังคมเนาะ
ซี ตอบแทนสังคม
ผมเนี่ยอยากจะ ช่วยเหลือสังคมเนี่ย
นะครับ เอ่อ รายได้นี่
อืม
ก็มาจากพี่น้อง เอฟ ซี ที่ดูคลิปให้กับพวกเรา นะครับ
อืม
เอฟ ซี ช่วยดูคลิปให้พวกเรา เราก็มีรายได้
อืม
อ่ะ เราก็จะเอาเงินที่ เอฟ ซี เนี่ยดูคลิปให้กับพวกเราเนี่ย ไปช่วยตอบแทนสังคม
อืม
นะครับ
เราเนี่ยมีอยู่มีกินเพราะ เอฟ ซี
ถูกต้อง
เรามีอยู่มีกินเพราะ เอฟ ซี แต่ก่อนเนี่ยเราเนี่ยจนแต่ก่อนผมเนี่ยจนนะ
อืม จน
นะครับ จนเพราะผมก็เลยหนีจากความจนมา
อืม
ทำ YouTube มัน
อืม
มีรายได้ เราก็อยากจะช่วยคนที่เขาจนเหมือนเรา แต่ก่อนเรามองเห็นตัวเองไง
ถูกต้อง
เราอยากจะ ช่วยเหลือ ตอบแทน นะ
อืม
คืนบ้าง
ใช่
ผมว่าดีนะ ช่างผมว่าดีไหม
ดี
อืม
เพราะว่าผมเนี่ย มีความรู้ในเรื่องการช่างอยู่แล้วนะ เอฟ ซี
อืม
ถ้าไปจะให้ผมไป ไปทำแบบอื่นนี่ ผมว่ามัน มัน มันไม่เหมาะเนาะ
อืมเราช่วยแบบนี้ดีกว่า
มัน มัน อืม
เหมาะถนัด
ก็งานถนัด มันมันเป็นงานแบบนี้อยู่แล้วนะ
อืม
เอฟ ซีผมก็เลยคิดนะกับน้องๆกับเพื่อนๆแบบว่าเราไปทำแบบนี้แบบนี้ดีไหม
อืม และอีกอย่าง
อืม
เพราะว่าการให้เนี่ย เรามีความสุขนะ
ถูกต้อง
สังเกตดูเราให้เรามาช่วยทำบ้านน้องปอนพ่อเขามีความสุข
นี่ เนาะ ถูกต้อง อืม
พ่อยิ้ม พ่อพูดเลยนะ
ยิ้ม
เหมือนมีเทวดา
ใช่
เหมือนมีนางฟ้ามาช่วยประทานให้เขาแบบบ้านที่เขาทำไม่เสร็จ
ถูกต้อง
เหมือนเหมือนเนรมิตให้เขาอะ
ใช่
เขาดีใจนะ เขาดีใจ เราเห็นรอยยิ้ม เราเห็นความสุขของเขาแล้วเราก็ดีใจด้วย
อืม นะ เอฟซี
นะ
ก็
นี่ในเอฟ
อ่า
ซี ท่านเนาะ
ครับผมเนาะ ขอบคุณเนาะ ขอบคุณ